สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าวันเสาร์กันด้วยนะครับผมก็ไปที่อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า 99 Night in the Forest หรือเอาชีวิตรอด 99 คืนในป่าสุดหลอนนั่นเองนะครับผมก็เมื่อคืนนี้ผมได้ลอง stream แล้วนะครับผมสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมที่เขามีการอัปเดตเข้ามาเลยก็คือเรื่องของปลานะครับผมแล้วก็เรื่องของไอเทมใหม่นั่นก็คือคันเบ็ดนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมเนี่ยในเว็บนี้นะครับผมเขาอ้างอิงนะครับผมซึ่งก็น่าเชื่อถือได้นะครับผมเนี่ยสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมนี่ก็คือไอเทมหนึ่งเลยก็คือ fishing rod นะครับผมนั่นก็คือเนี่ยเจ้าเบ็ดตกปลาอันนี้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือปลานะครับผมแต่ในปลานะครับผมมันก็จะมีการจำแนกไปอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกปลาโลมารวมไปถึงฉลามอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีอีกนะครับผมเมื่อคืนนี้เห็นน้องคนหนึ่งที่เล่นกับผมเขาก็ได้หลายๆเยอะอยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้คลิกดูว่าเอ้ยมีปลาอะไรบ้างเห็นก็บอกว่าเอ้ยมีฉลามแล้วก็มีเรื่องของมีโลมาด้วยนะแต่ไม่ผิดใช่ใช่ใช่มีเรื่องของโลมาด้วย แล้วก็ที่แน่ๆนะครับผมสิ่งที่ถูกใจหลายๆคนก็น่าจะเป็นเรื่องของอาชีพใหม่หรือว่าคลาสใหม่นั่นเองนะครับผมมาประมาณ 2 ตัวละครใหม่นะครับผมเรามาดูกันซิว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็คือตัวละครใหม่ตัวแรกนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Fisherman นะครับผมFisherman มีคุณสมบัติอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับผมอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นเกมมานะครับผมเลเวลแรกนะครับผมเขาจะให้เนี่ย Fishing Rod มานั่นก็คือไม้ตกเบ็ดนั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าระดับแรกเนี่ยนะครับผมเนี่ยตัวคันเบ็ดของคุณเนี่ยจะมีความสามารถในการอัพเลเวลได้แบบรวดเร็วนะครับผมก็หมายความว่าแต้มในการสะสมเพื่อที่จะเอาไปอัพเลเวลของคันเบ็ดของเราเนี่ยมีความสามารถแบบรับแต้มได้เร็วกว่าอาชีพอื่นๆนะครับผมพูดง่ายๆคือเนี่ย Fisherman เนี่ยสามารถอัปเกรดคันเบ็ดของเขานะครับผมได้เร็วกว่าใครเขานะครับผมส่วนระดับที่2นะครับผมเขาบอกว่าเนี่ยคันเบ็ดของคุณเนี่ยจะสามารถเนี่ยทำงานนะครับผมใช้งานแบบได้รวดเร็วขึ้น และก็ยิ่งเร็วขึ้นไปอีกก็หมายความว่ายิ่งระดับ2นะครับผมก็จะมีความรวดเร็วในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการแกว่งเบ็ดเอยแล้วก็ฮุกเบ็ดกลับมานะครับผมทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ระดับท้ายนะครับผมการเกี่ยวเบ็ดหรือว่าการฮุกเบ็ดกลับมาของเราเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับผมก็จะว่าง่ายๆคืออาชีพตัวนี้นะครับผม Fisherman เนี่ยเกิดมาเพื่อทำการแบบตกเบ็ดโดยเฉพาะเลยนะครับผมใครที่ชอบแบบเป็นแบบสายแบบชิลๆนะครับผมตกเบ็ดไป หาของในบ้านแบบหน้าบ้านอะไรพวกเนี้ยไม่ได้แบบออกไปประจนภัยเสี่ยงอันตรายมากมาย ผมก็แนะนำไอ้คลาสนี้ได้นะครับผมเนี่ย Fisherman นะครับผมยอดมากครับผมแล้วก็ตัวตึงเลยนะครับผมนั่นก็คือเนี่ย Pyromaniac นะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมสิ่งที่เขาให้มานะครับผมอุปกรณ์เริ่มต้นนั่นก็คือเนี่ย Flame Thrower หรือว่าไอ้ปืนพ่นไฟนั่นแหละไม่ต้องแปลอะไรให้มันยุ่งยากมากมายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าความสามารถของเขานั้นมีอะไรกันบ้างนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้มาครับผมลำดับแรกนะครับผมเขาบอกว่าเติมเชื้อเพลิงในเครื่องพ่นไฟของคุณเมื่อมันหยดลงพื้นอ๋อหมายความว่าไอ้เปลวเพลิงไฟของมันเนี่ยทุกครั้งที่มันหยดลง ใส่ไอ้พวกอาหารพวกเนื้ออะไรพวกเนี้ยมันจะสุกเลยนะครับผมก็เฮ้ยเจ๋งเจ๋งดีนะเจ๋งดีเจ๋งดีแหวกแนวดีว่ะแล้วก็ลำดับที่2นะครับผมถังเชื้อเพลิงนะครับผมเนี่ยสามารถคืนเชื้อเพลิงได้มากขึ้นนะครับผมก็หมายความว่ามันจะฟื้นฟูนะครับผมฟื้นฟูเนี่ยเชื้อเพลิงของมันเองอ่ะได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ลำดับสุดท้ายนะครับผมที่เจ๋งที่สุดสำหรับเจ้าคลาสตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือเนี่ยคุณเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นทุกครั้งที่ศัตรูกำลังถูกเผาไหม้ด้วยอาวุธของคุณก็หมายความว่าเนี่ยทุกครั้งที่ศัตรูนะครับผมติดสถานะไฟไหม้นะครับผมเนี่ยจะทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมมีความรวดเร็วในการเคลื่อนไหวนะครับผมก็ผมว่าก็เจ๋งดีนะสองตัวนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะอันนี้คือซื้อมาแล้วเอาสามารถเอาไปลงดันแรงได้นะครับผมคู่กับนักเลงไหมหรือไม่ก็คู่กับไซบอร์กนะครับผมจะเหมาะกันมากเลยหมอนี่ผมว่าเขาน่าจะสามารถน้องเขาน่าจะสามารถแบบโจมตีแบบหมวดหมู่ได้นะครับผมสร้างความเสียหายแบบหมวดหมู่ได้นะครับผมด้วยความสามารถของปืนไฟนะครับผมแต่ก็มีข้อเสียก็คือมันมีหมดนะครับผมต้องใช้อุปกรณ์ในการเติมไฟเติมเชื้อเพลิงนั่นก็คือไอ้เจ้าถังน้ำมันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นถังเล็กถังใหญ่นะครับผมจะมีข้อเสียอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่เป็นสายแบบชิวๆนะครับผมผมก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม Fisherman นะครับผม Fisherman นักตกปลานั่นเองนะครับผมตกปลาเก่งนะครับผมอยู่บ้านชิวๆเลยคอย support เพื่อนนะครับผมทำอาหารให้เพื่อนผมว่าหมอนี่น่าจะเหมาะสุดๆกับทุกคนแล้วนะครับผมและนี่ก็คืออัปเดตใหม่นะครับผมที่เข้ามานะครับผมสรุปเลยก็คืออย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของคันเบ็ด2มาก็คือมีระบบของปลาเข้ามานะครับผมแล้วก็เรื่องถัดไปก็คือตัวละครมา2ตัวนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Fisherman แล้วก็เจ้าวางเพลิงนะครับผมเนี่ย Pyromaniac นะครับผม Pyromaniac นะครับผมถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เขาอัปเดตมาใหม่นะครับผมนั่นก็คือตรากิจกรรมนั่นเองนะครับผม achievement นั่นแหละพูดง่ายๆคือ achievement นั่นครับผมจะมีประมาณ4อย่างด้วยกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยให้เราทำการอัปเกรดคันเบ็ดของเรานะครับผมให้เป็นเลเวลสูงสุดนะครับผมเราจะได้ประมาณ4เพชรด้วยกันนะครับผมแล้วก็อย่างที่2นะครับผมก็คือ catch เนี่ยหรือว่าจับปลานะครับผมจับปลาให้ถึงประมาณ100ตัวนะครับผมเฮ้ยมีไอเทมใหม่ว่ะเขาบอกว่าเนี่ยเราจะได้รับนะครับผม limited rainbow fish longer อ๋อหมายถึงว่าได้เก้าอี้นะครับผมแล้วก็5เพชรด้วยนะครับผมแล้วเพชรประมาณ5ชิ้นด้วยนะครับผม <laughs> ถ้าเราจับปลาถึง100ตัวนะครับผมเนี่ยเราจะได้มานั่งนี้นะครับผมแล้วก็ได้เพชรประมาณ5อันแล้วก็อันที่3นะครับผม achievement อันที่3นะถ้าเราทำสำเร็จนะครับผมนั่นก็คือเนี่ย complete the fish index board นะครับผม in the fishing hut นะครับผมก็หมายความว่าเนี่ยให้เราสำเร็จการตกปลานะครับผมที่เขาแนะนำมาเนี่ยที่เขาระบุในกระดานนะครับผมเนี่ยในกระต๊อบนะครับผมเนี่ยเราจะได้ประมาณ6เพชรนะครับผมไอปลา3ตัวเนี้ยในเนี้ยถ้าเราทำสำเร็จนะครับผมเนี่ยจะได้6เพชรนะครับผมแล้วก็อันที่4นะครับผม achievement อันที่4นะครับผมให้เราจับฉลามนะครับผมล่าฉลามนะครับผมตกเบ็ดเอาฉลามนะครับผม30ตัวนะครับผมเราจะได้เนี่ย limited นะครับผม fish bowl นะครับผม furniture อ๋อแล้วก็บวก10เพชรอ๋อ หมายถึงว่าเราได้อ่างอะไรเนี่ยมันอ่างเลี้ยงปลานะครับผมอ่างแก้วเลี้ยงปลานะครับผมเนี่ยเป็นแบบ limited นะเป็นแบบของเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านแล้วก็บวก10เพชรนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมกับการอัปเกรดนะครับผม3เรื่องที่มาใหม่นะครับผม3เรื่องที่มาใหม่มีอะไรบ้างก็คือ1เรื่องของตัวละคร2เรื่องของคันเบ็ดและปลา3ก็คือ achievement นี้ครับผมให้เราไปทำกันนะครับผมให้เราทุกคนไปลองทำกันนะครับผมเพื่อที่จะได้เนี่ยของรางวัลมากมายที่เขาบอกนะครับผมของรางวัลมากมายไม่มีอะไรหรอกมีแค่ประมาณนี้ครับผมผมลืมไปเลยว่ะเรามาดูฉากกันดีกว่านะดูซิว่าฉากมันจะเป็นยังไงนะครับผมดูฉากดีกว่า เฮ้ยเหมือนมี2คน กำลังเดินไปไหนกันเนี่ย มันกำลังแบบเดินแบบด้วยความสิ้นหวังโอ้หิวเหรอ เห็นรูปท้องโอ้น่าจะหิวแน่ๆเฮ้ยนั่นไง นั่นตรงนั้นเห็นไหมนาย เฮ้ย มีบ่อแล้วก็มีเบ็ดด้วย เขาคงจะบอกประมาณนี้นะครับผมเฮ้ย มองหน้ากัน เอาว่าแล้วตกปลากันดีกว่า แหม กำลังตกปลากันอย่างแบบสุขนะครับผมอยากสนุกกันเลย12ชั่วโมงต่อมา โอ้โห <laughs> ดูได้ปลาเยอะขนาดนี้เลยแล้วก็มีหมีกริซลี่มาด้วย เดี๋ยว Fishing Update นะครับผม หมดแล้วครับผมนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดนะครับผมของแบบ99 Night ในป่านะครับผมล่าสุดเลยนะครับผมลองดูครับใครสนใจก็ลองซื้อมาเล่นได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าคลาสนี้นะครับผมแน่เจ้า2คลาสนี้ Fisherman แล้วก็ Pyromaniac นะครับผมหมดเพียงเท่านี้ครับผมอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง2ตัวนี้มีความแตกต่างกันไหมถ้าหากว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมกับช่องจำเจสำหรับนี้ผมก็ลาไปก่อนขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมเมื่อคืนนี้ผมเล่นดึก <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับ